สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กลับมาพบกับครูบีอีกครั้งนะคะ ในบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 18 แล้วนะคะสำหรับวันนี้นั้นจะมีคำว่าอะไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ถ้วย ถ้วยคำนี้ไม่ใช่ถ้วยชามที่เราเอาไว้ใส่อาหารนะคะ แต่หมายถึงหมู่หรือเหล่านั่นเองนะคะนักเรียนออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้วย 2. ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์คือผู้ที่มี 10 คอนะคะ นักเรียน ทศแปลว่า 10 กันก็คือคอนะคะ เพราะฉะนั้นทศกัณฐ์จึงแปลว่าผู้ที่มี 10 คอนะคะออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทศกัณฐ์ 3. ท้อง ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท้อง 4. ท้องนา ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท้องนา 5. ท้องนาท้องไร่ ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท้องนา ท้องไร่ 6. ท้องฟ้า ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท้องฟ้า 7. ท้องยุ้งพุงกระสอบ ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท้องยุ้งพุงกระสอบ 8. ท้องร่อง ท้องร่องหมายถึงทางน้ำนะคะ ที่เป็นทางยาวนะคะ อยู่ระหว่าง สันดินนะคะของสวนของร่องสวนร่องผักนะคะ ซึ่งจะทำไว้เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้รดผักนั่นเองนะคะ นักเรียนออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ท้องร่อง 9. ทะเลน ทะเลนนะคะ หมายถึง โปนออกนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือนะคะ การทำหน้าเป็นหรือหน้าหลอกล่อนะคะ โดยทำแล้วมันไม่เหมาะแก่บุคคล หรือไม่เหมาะกับกาลเทศะนะคะ นักเรียนออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทะเลน 10. ทะเลาะ ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทะเลาะ 11. ทะนุถนอม ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทะนุถนอม 12. ทนุถนอมกล่อมเกลา ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทะนุถนอมกล่อมเกลา 13ทะมัดทะแมง ทะมัดทะแมงหมายถึงความคล่องแคล่วนะคะ รัดกุมหรือทำอะไรกระฉับกระเฉงนะคะนักเรียน ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทะมัดทะแมง 14 ทะลาย ทะลายหมายถึงช่อของผลหมากนะคะ หรือของช่อของมะพร้าวที่ออกเป็นกลุ่มนะคะ ออกรวมกันเป็นกลุ่มเยอะๆนะคะออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทะลาย 15 ทักษะ ทักษะก็คือความชำนาญนะคะนักเรียนออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทักษะ 16 ทั่ง ทั่งนะคะหมายถึงแท่งเหล็กนะคะ ที่ช่างเนี่ยจะใช้รองรับในการตีโลหะบางชนิดนะคะนักเรียนออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั่ง 17 ทั้งปวง ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งปวง 18 ทันสมัย ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทันสมัย 19 ทับ ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทับ สุดท้าย 20 นะคะ ทัศนะ ทัศนะหมายถึงความเห็นหรือการเห็นนะคะ เป็นแนวคิดของแต่ละคนนะคะออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทัศนะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 18 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ฝึกอ่านและฝึกเขียนกันบ่อยๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูบีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ